ถ้ากลับมาเนี่ยผมว่าศาลปกครองเขาคิดลึกอันหนึ่งกลับมาเนี่ยคุณจะปกครองกันยังไง ระหว่างบิ๊กต่ายบิ๊กโจ๊กจะทำไง
ครับ
สองความสามัคคีแต่ความสามัคคีมันจะเหมือนเดิมอยู่ไหม สามคณะกรรมการที่ตั้งกรรมการ บิ๊กโจ๊กอ่ะ และบิ๊กโจ๊กกลับไปเนี่ย มันจะยุ่งมันที่เขาสันนิษฐานว่ามันจะไปยุ่งเหยิงพลังหลักฐานไหม
คือ
สาม
ผลที่มัน
มันมีผล
ถ้ากลับมาเนี่ย
และถ้ากลับมาเนี่ย คำสั่งของ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กทั้งหมดต้องกลับมานะ
ครับ
องค์กรจะเสียไหมล่ะเพราะ <laughs> คนอื่นมันไม่ได้กลับอ่ะ แต่เนี้ยผมมองว่ากฎหมายตรงนี้เวลาคนพูดเนี่ยมันไม่ลึกซึ้งต้องดูตัวนี้บริบทตัวนี้ด้วย
กลับมาถามผู้การสุวิสารที่ท่านผู้การแต้มพูดมันก็มีปมว่า บิ๊กโจ๊กจะอ้างเรื่องอายุราชการที่เหลืออยู่เยอะว่าเนี่ยเสียหายนะ ไม่ได้เพราะว่าทุกเคสทุกคนก็เหลืออายุราชการทั้งนั้นจะเป็นข้ออ้างให้การกลับมารับราชการไม่ได้สองก็คือมันไม่ใช่มีแค่ประเด็นนี้มีคดีอีกเยอะแยะมากมายนึกภาพตามไม่ออกถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมารับราชการ วุ่นวายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้การมองในมุมนี้ยังไงในแง่การบริหารคนถ้าบิ๊กโจ๊กกลับมา
ผมมองอย่างนี้ฮะมองในประเด็นคืออายุราชการก็ไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้อง ในประเด็นเพราะว่ามีข้าราชการอีกหลายกลุ่มหลายคนที่ถูก วินัยแบบนี้หรือถูกคำสั่งแบบนี้มา
แล้วถูกออกไปก่อน
ถูกออกไปก่อนก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ
อันนี้เห็นด้วยกับผู้การแต้มที่ว่าไม่เกี่ยว
อันนี้ ไม่สาระสำคัญสาระสำคัญคือประเด็นที่เราเรียกว่า legal process of law นะครับมันเป็นเรื่องของกระบวนการคือนิติกระบวนการทางการสอบคดีเนี่ยหรือการเข้าสู่สำนวนคือพูดการที่ได้ข้อมูลหรือแฟกต์จริงๆเนี่ยแล้วกระบวนนิติบัญญัติของ เขาเรียกของสตช.ว่าด้วยการออกคำสั่งเนี่ยฮะมันเป็น process ที่ชอบด้วยกฎหมายไหมอันนี้คือเท่านั้นเองนะในประเด็นที่บิ๊กโจ๊กเขาไปร้องเนี่ยมีเท่านั้นว่าการออกคำสั่งของอำนาจเนี่ยโอเค105 108ใช่เพราะรักษาการได้อำนาจอยู่แล้วแต่การไม่ใช้กฎหมายที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายเนี่ยนะครับแล้วไปยกกฎหมายฉบับเก่ามาใช้อันเนี้ย คำถามคือทำไมต้องทำแบบนั้น อันนี้คือ process
ท่านผู้การยืนยันว่า ขออีกทีนะภาษากฎหมายกระบวนการ
นิติ กระบวนการ
นิติกระบวนการ มันสำคัญ พอๆกับเนื้อหาในคดีกับพฤติกรรมจริงว่าคุณไปโยงใยกับเส้นเงินเว็บพนันหรือไม่
ใช่ครับ มันเป็นช่องทาง
เพราะบางคนบอกว่าบิ๊กโจ๊กมักจะสู้แต่เทคนิคสู้แต่กระบวนการอย่างเดียวว่าเขาทำไม่ถูกแต่ไม่สู้เรื่องพฤติกรรมการถูกโยงกับเว็บพนัน
ใช่ครับ ก็เนี่ยแหละครับองค์กรของ law enforcement หลาย ๆ องค์กรหรือแม้ทั้งองค์กรอิสระเนี่ยมักจะไม่คำนวณถึงตรงนี้ แต่นี้ถ้าไปดูในองค์กรที่ขนาดใหญ่เนี่ยที่เป็นกลางจริงๆเนี่ยมีกฎหมายกลางเนี่ยเขาจะยึดโยงตรงนี้ แม้กระทั่งศาลปกครองที่เห็นเนี่ยนะครับซึ่งใช้ เขาเรียกตุลาการ 5 คนลงมาเป็นคณะอนุพิจารณาเนี่ยก็ยึดโยงของการที่ใช้หลักนี้หลักนิติกระบวนการเนี่ยเพื่อเดินทางเข้าไปสู่ ของการวินิจฉัย
ต้องถูกต้องด้วย
ต้องถูกต้องด้วยงั้นทุกหน่วยเนี่ยต้องหันกลับมาสนใจเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เหมือนกันนะครับว่าจะต้องหันกลับมาสนใจเรื่องนี้ไม่ใช่ยืนยันว่าคนเนี้ยมันกระทำผิดแล้วนะงั้นใช่ไอ้ผมไม่เถียงเรื่องที่คุณจะกล่าวหาการกระทำผิด มันก็ใครก็กล่าวหา
ซึ่งผู้การก็ไม่ช่วยไป confirm บิ๊กโจ๊กด้วยนะว่าแกมีเส้นเงินอะไรโยงหรือไม่โยง
ผมไม่ได้ confirm ผมไม่เห็นสาระมันไงคือพูดง่ายว่ามันก็เป็นข่าวสารที่ปรากฏอยู่แต่ที่จะต้องสุดท้ายคือต้องคำพิพากษา มาตรา 29 มันบอกอยู่แล้วอ่ะคือมันเป็นสิทธิอันชอบธรรมของบุคคลน่ะที่ยังจะต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดไปจนกว่าศาลจะสั่งต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ
แต่ตอนนี้เห็นความผิดปกติของไอ้นิติกระบวนการเนี่ย
ใช่คือในนิติกระบวนการเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญผมถึงบอกไงว่าที่บิ๊กโจ๊กสู้อยู่ทุกวันเนี่ยหรือ บางคดีเนี่ยรอดเพราะนิติกระบวนการไม่ให้รอดเพราะข้อเท็จจริง งั้น
ในแง่การจะกลับมาแล้วมันจะวุ่นวายการบริหารงานบุคคลผบ.เคยขัดแย้งกับรองผบ.จะอยู่จะทำงานกันยังไงมันจะยิ่งไม่แตกแยกเลย
คือจริงๆแล้วมันก็มีอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีผลประโยชน์ขัดกัน ก็ผมไม่ต้องพูดย้อนกับว่าใครขัดใครกับผลประโยชน์ขัดกับใครนะครับก็เป็นเรื่องของสตช.เองจะต้องปรับปรุงโครงสร้างและกระบวนการทำงานในเรื่องการแสวงหาความร่วมมือจากผู้ปฏิบัติด้วยกัน
แต่ ต้องไม่ใช่มาเป็นเหตุผลว่าอย่าเข้ามาเลยเดี๋ยววุ่นวาย
ใช่ใช่คุณต้องรับเขาเรียกคุณต้องรับปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ให้ได้ถ้ามีอำนาจที่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเช่นถ้าศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ชี้แบบกลับข้างอย่างที่ว่ามาเนี่ยก็ต้องเตรียมรับนะฮะแต่ถ้าศาลปกครองบอกว่าไม่เยียวยาแต่นี้เมื่อไม่เยียวยาแล้วกระบวนการมันจะจบหรือยังถ้าจบคือยกคำร้องเลยใช่ไหมครับก็ไอ้49 ต่อ 5อะไรที่พี่แต้มพูดน่ะถ้าเป็นความจริงงั้นก็ ปิดจ็อบแค่กระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียว
ก็ไปสู้วินัยต่อที่ท่านผู้การอธิบายไปในช่วงเบรกแรก
ก็เป็นเรื่องของวินัยไปเรื่องของอีกอันก็เรื่องที่ปปช.ต่อตะกี้ผมถ้าตะกี้ที่
พี่แต้ม
พี่แต้มอยู่ตรงนี้ผมก็จะเบรกนิดหน่อยตรงว่า ศาลเนี่ยท่านต้องใช้หลักการที่นำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ต้องมีเขาเรียกมีเงื่อนไขมีตำราพูดง่ายที่อ้างว่ามันเป็นเรื่องที่ประชาชน ขยายวงกว้างเป็นเรื่องที่ชาวประชาชนรับรู้อันนี้มันมีเขาเรียกมี condition เงื่อนไขของการนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่เรื่องเล็กๆปกติ ประธานท่านจัดการเองได้ท่านใช้อำนาจอยู่แล้วเพราะตัวบทกฎหมายมันมีแต่นี่เป็นเรื่องที่มัน sensitive เรื่องถึงต้องเข้าที่ประชุมใหญ่เพื่อ ไม่ให้เกิดข้อครหา แล้วก็เป็นกรอบที่มันเข้าได้ในคำสั่งที่ประธานศาลสูงสุดเนี่ยประธานศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเป็นคนนำเข้าได้ อันนี้คือต้องมองว่ามันต้องอยู่ในนั้นนะฮะบอกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเพราะว่าไอ้นี่มันเข้าไปแล้วมันจะก่อปัญหาไปเหอะมันไม่ใช่เรื่องของท่าน ท่านไม่เอามาวินิจฉัยแล้วครับ เรื่องแบบนี้บอกเข้าไปก็เป็นเรื่องของ
ท่านก็ต้องว่าด้วยข้อกฎหมายอย่างเดียว
ท่านต้องว่าด้วยข้อกฎหมายอย่างเดียว
และถ้าจะไปล็อบบี้ทั้งที่ประชุมใหญ่ในความเป็นจริงมันก็ไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ ไม่มีทางทำได้เลยครับเรื่องที่บอกว่ามีถุงสีลุงสีเหลืองอะไรมาวางเวิงเนี่ยผมเป็นเรื่องจินตนาการเป็นเรื่องพูดแล้วก็เสียหายเปล่าๆครับ
ฉะนั้นตอนนั้นผู้การยืนยันแทนข่าวนี้เลยน้ำหนักไม่มีนะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่มีทางเลยครับคือ ความยุติธรรมเนี่ยมันมีอยู่ที่นั่นจริงๆ
ครับ